แต่หารู้ไม่ว่า มีสายลับสอดแนม รายงานให้นายพลโหน่ง กองกำลังโจรสลัดสแกรมเมอร์แห่งเมืองเต่างอยซิตี้ เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะได้มาซึ่งดินแดงในครอบครองโดยไม่มีข้อแม้ เอาละครับพี่น้อง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ ติดตามได้ในดินแดงอันห่างไกล
ทุกคนรู้แม่นบ่ว่าเป้าหมายแห่งหยัง
รู้ ไปลักดินแดนมัน ไปลักดินแดน
ใช่แล้ว แต่ภารกิจเฮาเพิ่มขึ้นมาคือ ต้องสกัดยานพวกมันก่อนถึงจุดหมาย ทุกหน่วยพร้อมบ่ ถ้างานนี้สำเร็จ กูสิเลี้ยงหมูกระทะกับหมูหันสู สูสิกินบ่